สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้ดูจากสภาพดินฟ้าอากาศแล้ว ฝนคงจะไม่เป็นใจให้เราได้เก็บแหนแดงนะครับ เพราะว่าฝนไม่ได้หยุดเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังดีที่ ก็แค่ปล่อยๆนะครับ แล้วก็แหนแดงของเราก็10 วันแล้ว10 วันวันนี้วันที่11แล้ว จนแหนแดงของเราเนี่ยมันแก่แล้วครับเนี่ยมันหนาแน่นเกิน เนี่ยปกติเขาจะต้อง แตกหน่อขึ้นมาเรื่อยทีนี้เราไม่มีบริเวณให้เขาแตกหน่อเขาก็เลยแก่เริ่มแก่แล้วก็ออกจะสีเป็นสีแดงๆครับ วันนี้ยังไงยังไงก็ต้องเก็บแล้ว เนี่ยครับ เต็มหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเก็บหมดเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับจะได้ปริมาณเท่าไหร่ ไปดูกันครับ ครับ หลังจากวุ่นมา2 ชั่วโมงเศษๆตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ บางหูบางตาแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ ทีนี้จะพามาดู ผลงาน ว่าบ่อใหญ่ๆนี้จะได้กี่เข่งนะครับ นี่เลย ครับ เข่งเบอร์ใหญ่สุดเข่งเบอร์1ได้4เข่งเต็มเต็มเลยครับ4เข่งเต็มเต็มแต่ยังเหลืออีกเยอะในบ่อ ในบ่อยังเหลืออีกเยอะ อันนี้เราเก็บนี่เดือนหนึ่งจะเก็บ2 ครั้งนะครับ คือ2 ครั้งที่หนาแน่นขนาดนี้เลยแต่จริงๆแล้วสัก10 วันก็เต็มบ่อแล้ว ถ้ามันมีเหลืออยู่ในบ่อเยอะขนาดนี้นะครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง7 วัน 8 วันก็เต็มแล้วครับ ถ้าเราเก็บ สมมุติว่าเราเก็บ เดือนละ3 ครั้ง บ่อขนาดนี้นะครับบ่อขนาด20 คูณ 6 เมตร กว้าง 6 เมตรยาว 20 เมตร ถ้าเก็บเดือนหนึ่ง3 ครั้ง4 เข่งเนี่ย เราก็จะมีปุ๋ยใช้ เดือนละ12เข่ง นะครับเริ่มสตาร์ทจากแหนแดงแค่ กิโลเดียวนะครับ เริ่มจากกิโลเดียว เลี้ยงมานี่ก็ประมาณเดือนเศษๆแล้วเดือนกว่าแล้ว เริ่มจากบ่อพลาสติก นะครับแล้วก็ขยายลงมาบ่อนี้ นี่นะครับพี่น้อง คุ้มค่าเลยครับ แหนแดงกิโลเดียว แล้วเขาจะอยู่กับเราอีกยาวครับถ้าไม่ปล่อยน้ำให้แห้งซะก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเติมปุ๋ยนะครับเดี๋ยวจะพาเติมปุ๋ยนะครับ ครับผม อันนี้เป็นน้ำหมักปลานะครับน้ำหมักปลาที่เราทำไว้จะมีธาตุอาหารครบหมดเลย ทั้งอาหารหลัก อาหารรองแล้วก็อาหารเสริม ส่วนนี้จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้ นะครับ อย่างละ5 ลิตร จะเติมลงให้กับแหนแดงวันนี้นะครับ ส่วนวิธีการเติมก็ เทลงไปเลย เทลงไปเลย น้ำหมักปลาเพียวๆเลยครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง5 ลิตร อยู่ในนี้มันจะมี5 ลิตรครึ่งนะครับแต่เราไม่เทหมดนะครับแต่เหลือไว้ สักครึ่งลิตร เหลือไว้แล้วก็เพื่อเป็นหัวเชื้อ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ ตีไข่ใส่นะครับแล้วก็ เอาน้ำใส่ให้เต็มแล้วก็มาตั้งตากแดดได้เหมือนเดิม เหลือไว้เป็นหัวเชื้อ ไม่ใช้หมด เสร็จแล้วก็ ผสมน้ำหน่อย น้ำนี่ใสแจ๋วเลยนะครับ น้ำนี่ใสแจ๋วเลยเพราะว่า แหนแดงเนี่ย เขาจะ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือจะทำการฟอกน้ำได้ด้วยนะครับคล้ายๆกับต้นธูปฤาษีหรือว่า ผักตบชวานะครับ คือเขาจะฟอกอากาศได้ด้วย ทีนี้ก็ผสมอยู่ในนี้มีน้ำหมักปลากับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หมักสัตว์เลยนะครับ ไปเลย เห็นดีๆจะมีปลาตัวนึงเบลออะไรไม่รู้มาจากไหน สงสัยว่าจะเป็นปลาช่อนหรือไม่ก็ปลาดุกใหญ่ เพราะว่าตรงข้างๆนี้มันจะมีบ่อน้ำบ่อใหญ่อยู่บ่อนึงครับ ฝนตกกลัวเขาจะ มาจากบ่อโน้น ไม่ยากครับวิธีเลี้ยงไม่ยาก สาดให้ทั่วบ่อเลย ให้สักเดือนละครั้งก็พอนะครับ เดือนละครั้งก็พอ ก็สาดเหมือนกัน เนี่ยอีกประมาณ ไม่เกิน10 วัน ก็จะได้เก็บ ผลผลิตอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกที่ มีแหนแดงอยู่ในมือเนี่ยคือเราสบายครับไม่ว่าจะเอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง ปลาหรือว่าจะเอาไปทำปุ๋ย เนี่ยครบวงจรครับมีตัวเดียวจบเลย เสร็จแล้ว